ทำไรอะ ถ้าเราคิดว่าเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ไปตรวจเถอะ เพราะถ้าไม่เสี่ยงแบบนี้เราก็คงไม่มาหาข้อมูลหรอกว่าอันไหนเสี่ยงอันไหนไม่เสี่ยงในอินเทอร์เน็ตหรอกใช่ไหม ทุกวันนี้ เอช ไอ วี ไม่หายไปไหนหรอกนะครับ แต่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราไปตรวจหาเชื้อเท่านั้น ตรวจฟรีด้วยนะ ครับ ชื่อปงปอนนะครับ เป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี มาทั้งหมด เก้า ปีแล้วนะครับ
เฮงพินค่ะ เป็นเยาวชนที่อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี มาประมาณ ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ พอเรารู้เราก็รู้สึกเสียใจ แต่พอถามว่าพออยู่จุดตรงนั้นเราทำอะไรได้ไหม เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากทำตามที่คุณหมอบอกค่ะ
ก็กังวล กังวลในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อย่างเช่น เราจะไปทำงานได้ไหม สมัครงานได้ไหม หรือว่าเราสามารถที่จะทำ ทำตามความฝันของตัวเองได้หรือเปล่า จนเราได้ไปคุยกับคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า เออ จริงๆแล้วอ่ะ เอช ไอ วี รักษาได้นะ เราก็สามารถกินยา แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้ เราก็เลย อ่ะ รักษาเลยละกัน
ในช่วงที่เราเข้ารับการรักษาค่ะ เราก็จะได้คำปรึกษาหรือว่าข้อมูลว่า เอช ไอ วี เนี่ยค่ะ ไม่เท่ากับเอดส์ เพราะว่า เอช ไอ วี มันก็คือไวรัสชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเรา ส่วนโรคเอดส์มันก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจาก เอช ไอ วี ที่ถ้าเราทานยาไม่ดี โรคเอดส์ โรคแทรกซ้อนต่างๆ ก็เข้ามาในร่างกายค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย เอช ไอ วี เนี่ยสามารถรักษาได้ แล้วก็สามารถรักษาได้ทันที จนทำให้เราเนี่ยตรวจไม่พบเชื้อได้เลย แล้วนอกจากนั้นคุณหมอก็ยังมาบอกว่าสามารถเลือกเวลาทานยาได้ อย่างเช่นบางวันทำงานตอนกลางวันใช่ไหม ถ้าไม่สะดวกไปกินยาตอนกลางคืนไหม หรือว่าทำงานช่วงกลางคืนไปกินยาก่อนทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งยาทุกวันนี้ผลข้างเคียงน้อยลงมากๆเลยนะครับผม จนแทบจะไม่มีเลยทีเดียว
เราได้อ่านข้อมูลว่าคนที่เขาทานยาต้านเนี่ยก็คือจะมีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างเยอะ ก็คือบางคนก็แบบมีท้องป่องแก้มตอบ คุณหมอก็เลยบอกว่าปัจจุบันเนี้ยเวลาเราทานยาเนี่ยเรามียาตัวใหม่เข้ามา มันไม่ได้มี side effect ที่เยอะเท่ากับสมัยแรกๆที่ เอช ไอ วี เข้ามาเงี้ย เรากินยาเพื่อกดไวรัสให้ร่างกายเราแข็งแรงก็สามารถเรียนได้ทำงานได้ปกติ
การกินยาตรงต่อเวลามันทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพื่อนบางคนของผมเนี่ยที่หยุดยาไปเป็นเป็นระยะเวลานานๆ จนทำให้เขาไม่สามารถที่จะรักษาได้ แล้วเขาต้องกลับไปกินยาสูตรที่มันยุ่งยาก แล้วนอกจากนั้นเขายังต้องรักษาโรคแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นมาอีกด้วย
ช่วงแรกๆที่ก่อนเข้ารับการรักษาไวรัสเนี่ยขึ้นไปเกือบถึงหลักล้าน แต่พอคุณหมอปรับสูตรยาลง ตัวไวรัสเนี่ยค่ะ ก็ลดน้อยลงกว่า ยี่สิบ แล้วก็หาไม่เจอ ส่วน ซี ดี โฟร์ เนี่ยค่ะ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก สองร้อย ก็ขึ้นเป็น สามร้อย เงี้ยค่ะ
ตั้งนาฬิกาปลุกกินยาตามปกติอย่างตอนแรกผมทำงานร้านสะดวกซื้อผมก็จะต้องกินยาก่อนไปทำงานช่วงก่อนเข้ากะอย่างเช่นผมเข้ากะห้าทุ่มผมอาจจะกินสักสี่ทุ่ม
ด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะ ส่วนใหญ่ตามโรงพยาบาลก็จะใช้วิธีการส่งยาให้กับผู้ที่เขาต้องทานยาอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะที่เหมาะกับคนที่เขาไม่มีเวลาจริงๆในการที่จะไปรับยาตามโรงพยาบาล ถ้าสมมติว่าลืมยาอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะมีพี่ๆที่เราสามารถโทรคุยได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือพี่พยาบาล ทางพยาบาลเนี้ยค่ะ เขาก็จะแนะนำว่าให้เราอะไปขอยาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง ที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเข้าไปขอยาได้
ถ้าวันนี้คนมีความฝันที่อยากจะเป็นเชฟเป็นวิศวกรหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนเข้าสู่กระบวนการรักษาให้ได้เร็วที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณไม่ก็เข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยมันก็ไม่รู้นะว่ามันจะต้องทำยังไงให้คุณมีชีวิตอยู่รอดต่อไปเพื่อที่จะทำให้ความฝันของคุณมาสำเร็จมากที่สุดฉะนั้นเริ่มต้นด้วยการทานยาและเข้าสู่กระบวนการรักษาก่อนนะครับผม
ครับคงเห็นตัวอย่างนะครับของน้องๆทั้งสองท่านนะครับคือน้องปังปอนนะครับกับน้องเพลงพินนะครับว่าการกินยาต้านไวรัสนะครับเริ่มยาต้านที่เร็วแล้วก็การกินยาที่สม่ำเสมอนะครับทำให้สุขภาพนะครับแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้ชีวิตนะครับอยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัวของเราที่เรารักนะครับได้ตามปกติการรักษา HIV นะครับในปัจจุบันนะครับมีการพัฒนาไปเยอะมากนะครับถ้าเราจำกันได้เมื่อย้อนหลังกลับไป ยี่สิบเมื่อสามสิบ ปีก่อนเนี่ยการกินยาต้านไวรัสเนี่ยมีจำนวนเยอะมากในปัจจุบันนะครับเรากินยาต้านไวรัสเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะครับยากินง่ายนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีผลข้างเคียงที่น้อยนะครับโดยยาเนี่ยจะไปกดปริมาณไวรัสในร่างกายแล้วก็ทำให้ปริมาณภูมิต้านทานหรือที่เรียกว่าเม็ดเลือดขาว ซี ดี สี่ เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเรามีเชื้อนะครับง่ายๆเลยครับเพียงแค่เดินเข้ามาในสถานพยาบาลนะครับแล้วก็แจ้งบุคลากรทางการแพทย์นะครับว่าเราต้องการที่จะตรวจหาเชื้อไวรัส HIV นะครับทุกท่านนะครับสามารถได้รับการตรวจฟรีนะครับสองครั้งต่อปีนะครับในสถานพยาบาลนะครับที่อยู่ภายใต้ประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเด็กๆนะครับน้องๆวัยรุ่นนะครับที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับก็สามารถที่จะรับการตรวจเชื้อไวรัส HIV ได้นะครับโดยที่ ไม่ต้องรอนะครับคำยินยอมจากผู้ปกครองครับซึ่งในตอนนี้นะครับในหน่วยบริการสุขภาพนะครับในประเทศไทยนะครับก็สามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการได้นะครับว่าเรามีการบริการแบบ Same Day เอ อาร์ ที นะครับที่มีการตรวจนะครับแล้วก็รู้ผลแล้วก็มีการให้ยาต้านไวรัสนะครับภายในวันนั้นเลยนะครับหรือไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับหลังจากที่ทราบผลการติดเชื้อนะครับซึ่งการบริการ Same Day เอ อาร์ ที นะครับครอบคลุมนะครับในเรื่องของหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือบัตรทองประกันสังคมนะครับแล้วก็สิทธิข้าราชการด้วยนะครับซึ่งทุกสิทธิ์นะครับสามารถเข้าถึงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับประโยชน์ที่ได้จากการเริ่มยาต้านไวรัสที่เร็วและกินยาต้านไวรัสที่สม่ำเสมอนะครับที่สำคัญมีอยู่สองประการเลยนะครับประการที่หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของปริมาณไวรัสที่ลดลงนะครับจะทำให้ลดโอกาสนะครับการแพร่กระจายเชื้อนะครับไปสู่บุคคลอื่นนะครับอย่างที่สองนะครับในเรื่องของปริมาณ ซี ดี โฟร์ หรือภูมิต้านทานที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ลดโอกาสการเกิดการติดเชื้อจึงนำไปสู่คำว่า U เท่ากับ U นะครับคำคำนี้นะครับย่อมาจากคำว่า undetectable เท่ากับ untransmittable ไม่พบเชื้อเท่ากับไม่ถ่ายทอดเชื้อนะครับ ซึ่งลดโอกาสการตีตรานะครับ แล้วก็ลดการรังเกียจนะครับในสังคมทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อดีขึ้นครับ ในทางที่ดีนะครับ ผมขอเน้นเลยนะครับว่าเราควรจะมีการใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะครับในการที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ เพราะสามารถที่จะป้องกันนะครับการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี นะครับรวมถึงโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆนะครับ เช่นโรคซิฟิลิสโรคหนองในนะครับ รวมทั้งโรคไวรัสตับอักเสบ บี ตับอักเสบ ซี เป็นต้น ประเทศไทยเรานะครับได้แสดงจุดยืนนะครับ มีเจตนารมณ์อย่างมุ่งมั่นที่จะยุติปัญหาเอดส์นะครับ ให้ได้ภายในปี พศ สองห้าเจ็ดสาม นะครับ โดยมีเป้าหมายหลักนะครับ ก็คือไม่ติดไม่ตายแล้วก็ไม่ตีตรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแพทย์ ไม่ใช่พยาบาลนะครับ แต่พวกเราทุกๆคนนะครับ มีส่วนช่วยนะครับ ในการยุติปัญหานะครับ เอช ไอ วี ให้หมดไปจากสังคมเราครับ